หลายๆท่านคงอยากฟังคนนี้พูดนะครับ แต่ ผมเกรงว่า ภาระมันจะอยู่ตรงนี้ต้องคอยแก้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะขออนุญาตพูดเยอะหน่อยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับ Nine Entertain Awards นะครับ แล้วก็คณะกรรมการทุกๆท่านนะครับ ที่ เล็งเห็นแล้วก็ให้เกียรติมอบรางวัลครอบครัวแห่งปีให้กับเราทั้งสองคน
ใช่ค่ะ
นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่ ชีวิตของเราสองคนเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลาย ๆ คู่นะครับ แล้วก็ เป็นเหมือน แรงปลุกความเชื่อมั่นให้ทุกๆคนนะครับ หลาย ๆ คนยังคงเชื่อในความรัก แล้วก็เชื่อในสถาบันครอบครัวอยู่ครับผมสำหรับเราสองคนนะครับ คำว่า ครอบครัวไม่ได้เป็นเพียงแค่ คนที่มาจากสายเลือดเดียวกัน หรือว่าอยู่บ้านเดียวกัน แต่มันคือคนที่ คอย support ซึ่งกันและกัน คอยอยู่เคียงข้างกัน แม้ในวันที่เราล้มลงหรือวันที่เราประสบความสำเร็จก็ตามนะครับ ในช่วงเวลาที่เราสองคน ประสบกับปัญหาหรือว่า มีช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับ เราก็ได้รับ ทั้งความห่วงใย ทั้งความรัก ทั้งความช่วยเหลือ และกำลังใจจาก พี่ๆทุกๆคนเลยนะครับ ทั้งๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ในวงการบันเทิง พี่ๆสื่อมวลชน หรือว่า จะเป็น พี่ๆน้องๆที่เราเจอในทุกๆวันนะครับ ทุกคนก็ล้วนส่งกำลังใจส่งแรงส่งพลังมานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ หล่อหลอม สิ่งเหล่านี้นะครับ ให้ เราเรียก ว่าครอบครัวครับผม ขอบคุณน้ำใจแล้วก็กำลังใจจากทุกๆคนมากๆครับ
เราสองคนรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ไม่เคยลืม เรื่องราวต่างๆที่สังคม support เรามาตลอดนะคะ รวมถึงครอบครัวใหญ่ครอบครัวนี้ด้วยนะคะ เราสัญญากันว่าเราจะตอบแทนครอบครัวนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ จึงเกิดโครงการรถกับข้าว BoyJeab ขึ้นมานะคะ ที่เรา ยัง ไปให้กำลังใจพี่น้องชุมชน แล้วก็โรงเรียนที่ยากจนต่างๆนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่อยากจะขอบคุณที่สุดก็คงขอบคุณคุณบอยนะคะ ที่อยู่ข้างๆกันมาตลอด 20 ปีนะคะ เติบโตมาด้วยกันแล้วก็จะแก่ไปด้วยกัน แล้วก็ คติหนึ่งที่เจี๊ยบคอยบอกคุณบอยทุกวันนะคะ คือ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไร ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง ข้าวของจะแพงขึ้นแค่ไหน แต่ภรรยาต้องถูกเสมอค่ะ
สุดยอดค่ะ ปิดดีมาก